การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นายณัฐศักดิ์ มั่นพิทักษ์ธรรม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเพียงหลวงหนึ่งบ้านท่าตอน ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประวัติส่วนตัว ชื่อ นายณัฐศักดิ์ มั่นพิทักษ์ธรรม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ ห้าเจ็ดเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาศิลปศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ระดับปริญญาโท คณะสังคมศาสตร์ และศิลปศาสตร์ สาขาวิชา การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนเพียงหลวงหนึ่ง บ้านท่าตอน ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี งานในหน้าที่ ครูสอนในรายวิชาศิลปะ สาระทัศนศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ครูสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและปีที่สาม สอนกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้แกนอาชีพ สร้างสรรค์งานศิลป์ระดับชั้นมัธยม ครูที่ปรึกษาชุมนุมกิจกรรมสร้างสรรค์ระดับชั้นมัธยม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ครูฝ่ายปกครองนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษา คอยสอดส่องควบคุมความประพฤติของผู้เรียน รู้จักประพฤติตนให้อยู่ในกรอบระเบียบของโรงเรียนและสังคม ครูฝ่ายงานบริหารทั่วไป คอยดูแลเรื่องงานอาคารสถานที่และอื่นๆ ครูเวรประจำวัน วันพฤหัสบดี ดูแลความปลอดภัยของผู้เรียน ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงหลังเลิกเรียน ครูเวรดูแลนักเรียนพักนอน ตามคำสั่งของทางโรงเรียนได้มอบหมาย ด้านการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด มีความรับผิดชอบ รักษาวินัยอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ เช่น การรับผิดชอบต่อการเรียนการสอน และปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย รักษากฎระเบียบ กฎหมาย รักษาระเบียบวินัย ในการเป็นข้าราชการทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการ หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เช่น เสียสละ มีน้ำใจ มีความรักและเมตตาต่อศิษย์ เคารพสิทธิเสรีภาพ และยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตน หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพ มีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังสามารถ พัฒนาตนเอง พัฒนางานในหน้าที่ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ด้วยความตั้งใจและเต็มใจ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่เก้า มีความประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการให้บริการ รักษาชื่อเสียง เกียรติภูมิของความเป็นครู ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานให้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู จัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน โดยยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาตนเอง ด้านการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ เพื่อออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมกระบวนการคิด พัฒนาสื่อ เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และวัดผลประเมินผลผู้เรียน สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยและมีความสุข มีความเข้าใจและสามารถดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อบรมบ่มนิสัยผู้เรียน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าคอยพัฒนาตนเองด้วยวิธีการต่างๆ ที่หลากหลายอย่างเหมาะสม มีความรู้ ความเข้าใจ เห็นความสำคัญ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ตามหลักการของชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม มีความรู้ ความเข้าใจในการทำงานเป็นทีม และสามารถปฏิบัติตนเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานเป็นทีมให้สำเร็จ เพื่อเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาสถานศึกษา สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ สองจุดหก ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อการสื่อสารในการปฏิบัติงานและเพื่อพัฒนาผู้เรียน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นายณัฐศักดิ์ มั่นพิทักษ์ธรรม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ